ก็บ่อยากเว้าหยังหลายครับสิเว้าเรื่องวงการเจ้าของครับหลายคนก็บ่รู้เนาะว่าผมเป็นนักแต่งเพลงอยู่แกรมมี่โกลด์มาก่อนอยู่อาร์สยามมาก่อนครับเขียนให้ทั้งศิริพรทั้งอันนี้ก็ทั้งอาร์สยามก็สิเขียนให้โปงลางสะออนจินตหรา พูนลาภ เป็นผู้เขียนเพลงให้ เดวิดคาทิลาวนะครับเนาะวงการผมนี่เป็นแนวนี้แหละครับมาไวไปไว นะครับเนาะ นักร้องผู้ใดบ่มีสังกัดนี่เรียบร้อยครับ คราวเดียวครับถ้าเบิ่งโลดทุกคน กับผู้ใดย้ายสังกัดบ่อยๆก็คราวเดียว มันเป็นแนวนั้นครับเพราะว่าหยังคนเรานี่ถ้าบ่มีผู้จัดการหรือบ่มีคนดูแลบ่มีสังกัดนี่คือมันสิเอาแต่ใจเจ้าของ นะครับเนาะบ่มีวินัย อยากตื่นยามใดก็ตื่นอยากไปเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ดูแลร่างกายบ่ดูแลสุขภาพเด้นักร้องเซิบเลอะเซอะเซอะเริ่มเซิมว่ากูเป็นศิลปินพู้นเดะเฮ็ดจั่งใดก็ได้มันบ่คือเดะศิลปินน่ะมันต้องหนึ่งขึ้นเวทีต้องสง่านะครับเนาะให้คนเบิ่งแล้วพวกภาคภูมิใจและม่วนนำเราเดะเบิ่งรุ่นเก่าติเบิ่งศิริพรเบิ่งต่ายอรทัยแต่ละคนเขาเจ้า ขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะใหม่ภิรมย์พรซุมนี่แหละซุมที่เว้ามานี่รู้จักกัน ต้องดูดีครับดูดีทุกทุกตลอด นั่นคือภาพ บ่ซั้นเขาสิเอิ้นวงการมายาบ่ น้องๆก็คือกันเนาะครับเนาะผมบ่อยากเว้าหลายดอก ก็เว้าสู่กันฟังเนาะครับเนาะในฐานะที่เราเคยผ่านงานมาผมออกอัลบั้มมา6ชุดเฮ็ดเอง ขายเองโปรโมตเอง ฟังเอง ซื้อเองสุดท้ายเจ๊งเอง <laughs> ญ้อนบ่มีสังกัดนี่ล่ะจื่อเอาไว้ <laughs>